สวัสดีครับ เอกพลนะครับ ชื่อเอกครับ
สวัสดีค่ะ พัชราวลัยนะคะ ชื่อแยมค่ะ
ครับ เราสองคน
เป็นนักกฎหมายค่ะ
เป็นนักกฎหมายนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ YouTube Channel ช่องนี้ที่เราจะทำชื่อช่องว่า
อือฮึ เอกพจน์ค่ะ
เอกพจน์นะครับ ก็มาจากคำหน้านำหน้าชื่อจริงของเราทั้งสองคนนะครับระหว่างพัชราวลัยและก็เอกพลนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย ที่แยมคิดจะทำ YouTube Channel
อือฮึ
ช่องนี้ขึ้นมาเนี่ยตั้งใจว่าจะทำอะไรบ้าง
อืม ก็เราเป็นนักกฎหมายเราก็อยากจะ เผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายแบบง่ายๆ
ครับ
ให้คนทั่วไปได้เข้าใจกันง่ายๆใช
ก็คือเราจะไม่ใช้ศัพท์แสงทางด้านกฎหมายที่เป็นวิชาการ
่ ใช่เพื่อไม่ให้ซีเรียสเกินไป
นะครับ ครับก็เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องนึงแล้วแล้วเราทำอะไรอีกไหม
อือฮึ อือฮึ เราก็คิดว่าเราจะทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เราจะไป หาสถานที่ท่องเที่ยวแบบสวยๆงามๆที่ให้อาจจะให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราชวนผู้ที่เป็นแฟนคลับของเราไปเที่ยวกับเราด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยกันเองนะครับ
อืม
ก็จะมีให้ความรู้ทางด้านกฎหมาย มีเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วคิดว่ามีอะไรอีกไหม
ก็เรื่องของการกิน
การกิน
อืม
นะครับ กองทัพเดินด้วยท้องเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นก็คือหลักๆเราทำ3เรื่องนี้ก่อนเนาะ
ใช่
แล้วเรื่องอื่นก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งทีหลังนะครับ
อา ค่ะ
วันนี้เราถ่ายทำกันที่ไหนเนี่ย จะเห็นว่าต้นไม้อะไรต่ออะไรเนี่ยเยอะแยะเลย
อือฮึ ค่ะ ที่นี่คือ One Friday Coffee House ค่ะ เป็นร้านกาแฟอยู่แถวแยกวังหินลาดซอยลาดปลาเค้า18
ครับ ครับ ครับผมอือฮึ
ค่ะ เป็นร้านที่ ทำให้เหมือนเป็นบ้าน
ครับ
หลังหนึ่งเหมือนกับว่าเข้ามาทานกาแฟอยู่ในบ้านแล้วก็มีสวนสไตล์ tropical สวยๆอย่างเงี้ย
ก็บรรยากาศร่มรื่นดี
ค่ะอือฮึ
นะครับเป็นของแยมเองไหม
เป็นหุ้นส่วนกันค่ะ
เป็นหุ้นส่วน
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งเป็นบริษัท
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือว่าร้านกาแฟตรงนี้แยมทำธุรกิจของแยมเอง แล้วก็ทำเป็นลักษณะของตัวบริษัท
บริษัทค่ะ
นะครับ
อือฮึ
ก็น่าสนใจ
อืม
ครับ
ก็ ถ้าอย่างนั้นเราก็เริ่ม EP 1ของเราด้วยการคุยเรื่องการทำธุรกิจเลยดีไหม เพราะว่า
โอ้เป็นงานเป็นการ
ในช่วงเนี้ย ก็เป็นช่วงโควิดเนาะ
ใช่
หลายๆธุรกิจก็ได้รับผลกระทบ
ครับ
พนักงานก็มีการ ถูกเลิกจ้างนะมีการ
โดน lay off กัน
ใช่
เนาะ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะได้อาชีพใหม่ก็คือจะไปขายของออนไลน์บ้างอะไรบ้างเป็นงานของตัวเอง
อืม
ทีเนี้ย เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ควรจะ เอาความรู้ทางกฎหมายมาแนะนำนิดนึงว่าการที่จะเริ่มทำธุรกิจของตัวเองอะ
ครับ อืม
เราจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
อืม ครับ
อืม
ก็น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้เนี่ยคนที่เริ่มประกอบธุรกิจของตัวเองก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับส่วนหนึ่งก็คือว่าในแง่ของตัวธุรกิจใหญ่ๆเนี่ย
อืมอือฮึ
ในช่วงนี้มีแต่การลดคนงานออกนะครั่บ
ใช
คนก็เลยต้องดูว่าแล้วเรามีช่องทางการทำธุรกิจอย่างไรบ้าง
อ่า
เนาะ
งั้นวันนี้เราก็เริ่มมาทำความรู้จักกับรูปแบบของธุรกิจนะว่ามันมีกี่รูปแบบมีอะไรยังไงสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นจะทำ
ครับ น่าสนใจ
ธุรกิจของตัวเองเนาะ
น่าสนใจ
อ่ะ เนี่ยเอกลองแนะนำก่อนเลยว่ารูปแบบของธุรกิจเนี่ยทางกฎหมายอ่ะเขาจะมีกี่ประเภทยังไงบ้าง
อืมโอ้คือถ้าเกิดว่าพูดถึงในแง่ของตัวประเภทจริงๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ
อืม
อยู่เลยล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดถามผมเนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องมาแยกกันแล้วล่ะว่า
อืม อืม
ไอ้ลักษณะธุรกิจที่เราต้องการที่จะทำเนี่ย
อืม
มันเป็นธุรกิจประเภทไหนอะไรอย่างไรแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงในแง่ของตัวรูปแบบเองตรงๆแล้วเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
มุมมองของผมก็คือว่าเราอาจจะแยกได้เป็น2ประเภทนะครับประเภทหนึ่งก็คือว่ามันไม่ใช่นิติบุคคลนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยนิติบุคคลมันคืออะไร
อืม อืม
เออตรงนั้นเราอธิบายตรงนี้เลยไหมหรือว่าเราจะไปอธิบายต่อไปหรือว่ายังไงดี
เราก็เอาแบบว่าคร่าวๆก็พอเดี๋ยวมันจะหนักเกินไปเออเราก็เป็นแบบรูปแบบเป็นของบุคคล
โอเค อาใช่
บุคคลก่อนก็คือเราแบบเหมือนเราทำกันเอง
ครับ ถูก
ทำคนเดียวอย่างเงี้ยเออ
อืม ครับ
หรือว่าเราจะทำอีกรูปแบบหนึ่ง อย่างเช่นเป็นห้าง
อืม ใช่ก็เป็นห้างนะครับคือผมคงต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามองว่าลักษณะธุรกิจของเราอาจจะเป็นธุรกิจที่ยังไม่ใหญ่มากนะครับยังเป็นธุรกิจเริ่มต้นยังเป็นธุรกิจเล็กๆ
อืม อือฮึ เพิ่งเริ่มต้น ใช่
ตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเป็นนิติบุคคลเราอาจจะทำเป็นลักษณะของตัวบุคคลธรรมดาก็คือเวลาเราใช้คำว่าบุคคลธรรมดาก็คือเหมือนอย่างพวกเราทั่วๆไป
อืม ใช่
นะครับอันแรกก็คืออาจจะเป็นเรื่องที่ว่า เป็นธุรกิจเล็กๆจริงๆอย่างเช่นค้าขายออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็คือเป็นเรื่องของตัวเจ้าของธุรกิจคนเดียวเราใช้คำนี้
อืมอืม อ่า ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นคือ เราก็เชื่อว่าเฮ้ยในแง่ของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจคนเดียวเนี่ยปัจจุบันก็มีเยอะ
อืม เยอะ
เยอะมาก
เยอะแต่ว่าเราก็คิดเผื่อไปในอนาคตนิดนึงว่าถ้าเกิดเราขายดี
นะครับ อืม
ขายดีมากทีนี้เรื่องภาษีก็จะมา
อืม
ทีนี้ถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาแล้วเราจะต้องเสียภาษีแบบบุคคลธรรมดาเนี่ย
ใช่
โดยที่รายได้เราเยอะขนาดนั้นน่ะ
อืม
มันก็ไม่ค่อยโอเคแล้วถูกไหมเออ
ใช่ ถูก
เราก็ควรจะเปลี่ยนรูปแบบ
อืม คือตรงนั้นเนี่ยบางทีพอเราธุรกิจเริ่มเติบโตขึ้นนะครับมันก็ยังมีทางเลือกอยู่2-3ทางอยู่เหมือนกันนะครับเช่นโอเคเราทำคนเดียวเราเริ่มรู้สึกไม่ไหวแล้วเราอาจจะต้องการที่จะมี
อืม อือฮึอือ อืม
partner เราอาจจะต้องการที่จะมีหุ้นส่วนนะครับตรงนั้นเราก็สามารถที่จะหาบุคคลอื่นเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับเราได้โดยที่ยังไม่ต้องไปจดทะเบียนอะไรกับทางหน่วยงานราชการนะครับไม่ต้องไปจดทะเบียนกระทรวงพาณิชย์ไม่ต้องอะไรอย่างไรเลยนะครับตรงนั้นเราก็จะใช้คำว่าเป็นลักษณะของตัวห้างหุ้นส่วนสามัญถ้าเราพูดถึงในแง่ของตัวศัพท์กฎหมายนะ
อืม อือฮึ อือฮึ อืม อ๋อ อ่า อา
ครับห้างหุ้นส่วนสามัญ
เขาก็เรียกห้างหุ้นส่วนสามัญ
ใช่นะครับที่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลครับ
อา อะฮะ อาแล้วทีนี้ถ้ามันเป็นนิติบุคคลล่ะ
ถ้าเป็นนิติบุคคลนะครับตรงนั้นเวลาที่เรามองในมุมของภาษีเราก็จะถือว่ามันเป็นบุคคลที่แยกออกมาเป็นอีกบุคคลหนึ่งต่างหากนะครับ
อะฮะ ต่างหากจากตัวเรา
ต่างหากจากตัวเรานะครับซึ่งหลักๆถ้าเกิดว่าไม่ใช่ธุรกิจใหญ่จริงๆเนี่ย
อืม อือฮึ
ลักษณะรูปแบบที่เป็นที่นิยมกันก็จะมีอยู่3รูปแบบ
อืม อืม
นะอันหนึ่งก็เราจะใช้คำว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล
อาก็คือจะต้องไปจดทะเบียน
นะครับ ไปจดทะเบียน
ที่
ที่กระทรวงพาณิชย์ครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
กระทรวงพาณิชย์ อา อะฮะ
นะครับตัวที่2ที่ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำที่หลายคนคุ้นเคยนะครับก็คือเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด
ค่ะ อืม
นะครับเวลาที่เราเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดก็คือว่าถ้าเกิดว่า ในแง่ของตัวกฎหมายจริงๆเนี่ยก็จะมีหุ้นส่วนอยู่2ประเภทคนหนึ่งคือจำกัดความรับผิดอีกคนหนึ่งไม่จำกัดความรับผิด
อืมอือฮึ ซึ่งเราก็จะลงลึกต่อไปว่าเดี๋ยวอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจำกัดความรับผิดคือความรับผิดอะไร
นะครับ คืออะไร
ซึ่งอันนี้มันก็ต้องคุยกันแบบว่า
ต้องลงรายละเอียดนิดนึง
ใช่ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาแบบว่าปูพื้นคร่าวๆก่อนว่ามันมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างทีนี้
กว้างๆนะครับ ที่เราสามารถเลือกได้
ห้างหุ้นส่วน เมื่อกี้ถอยไปที่ห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ย
ครับ
คนที่จะมาก่อตั้งหุ้นกันเนี่ยมันจะต้องมี
ก็จะต้องมีอย่างน้อย2คน
กี่คน สองคน
2คนนะครับเพียงแต่ว่าเวลาที่เราพูดถึง
สองคนขึ้นไปใช่ไหม
2คนขึ้นไปอย่างน้อย2คน
อ่า อ่า
นะครับ
อ่า
แล้วเวลาที่เราพูดถึงห้างหุ้นส่วนเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างไปจากกรณีของ
อืมอืม
การประกอบธุรกิจ ประเภทอื่นบางประเภทก็คือว่าเวลาที่เราเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยเราอาจจะลงทุนด้วยเงิน
อืม อืม
ลงทุนด้วยทรัพย์สินหรือลงทุนด้วยแรงงานก็ได้
อืม แรงอ่า
นะครับตรงนั้นก็คือเป็นเรื่องของตัว
อันนี้ก็คือ
detail เป็นเรื่องของตัวรายละเอียด
ก็อันนี้คือไม่ต้องจดทะเบียนยังไม่ต้องจดทะเบียนใดๆ
ก็ ใช่ก็ไม่ต้องนั่นแต่ถ้าเกิดว่าจดทะเบียนจริงๆแล้วตรงนี้มันก็สามารถที่จะต้องเอามาแปลงว่าเราลงทุนด้วยทรัพย์สินมูลค่าเท่าไหร่มันก็นั่นได้เหมือนกันนะครับ
ทีนี้ เป็นนิติบุคคล ก็คือถ้าจดทะเบียนก็หมายความว่าเป็นนิติบุคคล
เป็นนิติบุคคล
ก็จะเรียกว่าห้างหุ้นส่วน
สามัญนิติบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนจำกัด
หุ้นส่วนจำกัด
แล้วแต่ว่าเขาต้องการอย่างไร
ห้างหุ้น ผู้จำนวนคนในการก่อตั้งเท่ากันไหม
อย่างน้อย2คนเหมือนกัน
สองคนขึ้นไปหมดเลย
2คนขึ้นไป
ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วน
ใช่ครับเมื่อใดก็ตามที่ใช้คำว่าห้างหุ้นส่วน
และทีนี้ ค่ะ อืม
2คนเมื่อใดก็ตามแล้วก็อย่างที่บอกนะครับจากง่ายสุดก็คือว่าประกอบธุรกิจคนเดียวนะครับแต่พอเริ่มโตขึ้นก็มาทำเป็นห้างหุ้นส่วน
อ่า อืมอือฮึ อือฮึ
จะจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็แล้วแต่แต่ก็ต้อง2คน
อ่า อ่า
นะครับ
ค่ะทีนี้ที่เป็นนิติบุคคลก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่นิยมทำกันเยอะมาก
โอ้ popular มากเลยนะครับก็คือการจดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัด
อืม บริษัท จำกัด
นะครับ
ใช่บริษัทจำกัดเนี่ยจะต้องมีผู้เริ่มก่อตั้งเท่าไหร่
ครับ 3คนนะครับ
สามคนขึ้นไป
ครับตอนนี้เนี่ยก็คือว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งของเรานะครับก็คือว่าการที่จะจัดตั้งบริษัทจำกัดได้เนี่ยเราจะต้องมีผู้เริ่มก่อการนะครับเราใช้คำนั้น
อือฮึ อือฮึ
ไม่น้อยกว่า3คนและก็ต้องเป็นบุคคลธรรมดาด้วยนะ
อ่าฮะ อ่า
บริษัทเราจะใช้นิติบุคคลมาเป็นผู้เริ่มก่อการไม่ได้
อ่า
นะครับ
ก็คือคนสามคนเพื่อนกันมาแล้วก็
ได้ทั้งนั้น
มาร่วมกันก่อตั้ง
ได้ทั้งนั้น
อ่าก็หมายความว่าที่เขาเรียกว่ามีกรรมการ
นะครับผม ก็ต้องมีกรรมการขึ้นมา
ก็คือกรรมการ ต้องกรรมการก็ต้องกี่คน
กรรมการแล้วแต่ผู้ถือหุ้นจะเป็นคนกำหนด
อืม ซึ่งอันนั้นมันก็จะลงรายละเอียดก็อาจจะเป็น
นะครับ
EP ต่อๆไปที่เราจะมาคุยกัน
ใช่เพราะว่าเวลาที่เราพูดถึงบริษัทจำกัดมันก็จะมีผู้ถือหุ้นมันจะมีเรื่องของตัวกรรมการนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยแล้ว2ตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร
อืม อ่าฮะ อือฮึ
เรื่องของตัวสิทธิหน้าที่ของ2บุคคล2 ประเภทนี้แตกต่างกันอย่างไร
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ตรงนั้นเราก็จะลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ที่ผมจะอัปเดตให้ก่อนในวันนี้ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยในแง่ของทางรัฐบาลเนี่ย
อือฮึ อืมอืม อืม
ก็ได้มีการพยายามที่จะผลักดันกฎหมายออกมาเพื่อที่ว่าจะให้ลักษณะของตัวบริษัทจำกัดเนี่ยสามารถที่จะมีผู้เริ่มก่อการได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
อืม อือฮึ
นะครับเพียงแค่คนเดียว
เพราะว่ามันก็จะง่ายกับการก่อตั้ง
ก็จะง่าย
เพราะบางคนเนี่ยก็เป็นคนคนเดียวก็อยากจะทำบริษัทของตัวเองคนเดียวถูกไหม
ก็จะง่าย ถูก ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าเราก็จะได้รับผลประโยชน์ทางภาษี
ถูก
ที่ดีกว่าที่จะมาเป็นบุคคลธรรมดา
เราก็สามารถที่จะวางแผนภาษีตรงนั้นได้นะครับ
ใช่ นะเรื่องบัญชีเรื่องอะไรมันก็จะแบบว่าเป็นระบบ
ใช่
ดีกว่าที่จะเป็นบุคคลธรรมดา
แล้วมันก็จะเห็นด้วยว่าในแง่ของตัวรายได้ที่มันเข้ามาเนี่ยเข้ามาในฐานะของเป็นบุคคลธรรมดาหรือเข้ามาในนามของบริษัท
อือฮึ อาใช่
นะมันก็จะวางแผนตรงนั้นได้
อา
นะครับ
ทีเนี้ยตอนนี้เราก็มีแบ่งเกริ่นช่วงแรก
อืม
นะก็คือประมาณเท่านี้ก่อน
ครับ ก็
เพราะว่าเดี๋ยวจะงงไปกว่านี้
อืมก็ถ้าไงเดี๋ยวเราก็ค่อยๆลงรายละเอียดใน่ลักษณะรูปแบบธุรกิจแต่ละประเภทอีกครั้งหนึ่งดีไหมนะมันคลิปนี้จะได้ยังไม่ต้องหนักเกินไปนักนะครับให้รู้ว่าโอเคเราเป็นใครแล้วเราจะทำอะไร
ใช ใช่ ใช่ อา ใช่ อะฮะ ค่ะ อือฮึ
นะครับ
อืม
อือฮึ
แล้วทีนี้ถ้า ใครอยากรู้เรื่องอะไร เราก็จะให้ add LINE ไว้ดีไหมแล้วก็
ก็ได้ครับตามนี้เลยใช่ไหม
ใช่ๆนะตามที่ขึ้นไว้แล้วก็คือส่งคำถามเข้ามาอยากรู้เรื่องอะไรยังไงเพื่อที่ตอนต่อๆไปเราจะได้เอาเรื่องนั้นน่ะมาทำเพื่อให้ความรู้เนาะ
อือฮึครับ ครับ ครับ อืม ก็ดี ครับ ก็คือจริงๆคงไม่ใช่แค่อยากรู้เรื่องอะไรแต่คือ อย่างที่แยมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเราไม่ได้ทำเรื่องของตัวกฎหมายอย่างเดียวมีเรื่องของการท่องเที่ยวมีเรื่องของการกินด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าหากว่าอยากแนะนำให้เราไปเที่ยวที่ไหนไปกินอะไรนะครับ
อืมอือฮึ
ยินดีเนาะ
อืมก็ได้หมด
อือฮึ ก็ได้นะครับถ้าสดชื่น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ครับผมอือฮึอืม
งั้นวันนี้
ถ้างั้นวันนี้ก็ถือว่าเรามาทักทายกันแค่นี้ก่อน
เปิดตัวใช่ อืม
นะครับ
นะเรามาเปิดตัวเท่านี้ก่อน
ใช่ก็อย่าเพิ่งหนีกันไปนะครับ
ค่ะก็พบกันใน EP ต่อๆไป
ต่อๆไปครับก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ <chuckles>